สวัสดีครับพวกเราครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับตอนเช้าวันนี้นะครับ ก็พาลักกี้นะครับ เดินเล่นทุกๆวันนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายทุกๆวันเลยนะครับ ผม ทุกๆเช้านะครับลักกี้ต้องเดินนะครับ ออกกำลังกายนะครับพอจะได้ แข้งขาจะได้ ไม่ตึงนะครับเนาะ ยืดเส้นยืดสายนะครับ สุขภาพร่างกายก็จะได้แข็งแรงด้วยนะครับเนาะ ไปแล้วนะครับตอนนี้ มาเร็วมาเร็ว ออกเดินเล่นทุกๆเช้านะครับ เส้นทางที่น้องเดินทุกวันอยู่แล้วทางนี้นะครับผมเนาะ ตอนนี้พ่อขวัญก็เดินตามหลังแล้วนะครับ ตอนนี้ รีบเหลือเกินลักกี้นะครับ จะรีบ <coughs> จะรีบไปไหนลักกี้มา ไปเบนซ้าย ตอนนี้ก็ไม่เจอน้องบอพลอยนะครับ น้องบอพลอยไปไหนน้องบอพลอยจะไปไหนนะครับ วันนี้นะครับ น้องบอพลอยกลัวลักกี้แล้วตอนนี้นะครับ น้องจะไปไหนครับ จะไปทำงานเหรอ
เอายางรถเร็ว
จะไปทำงานเอายางรถเร็วมา
ไม่ตุ่มของคุณ
มาเร็วน้องกลัวนะครับ กลัวช้างใหญ่หรือเปล่านะครับอ๋อ นะครับ น้องบอพลอยนะครับ น้องบอพลอยไปทำงานแล้วลักกี้เดินตามน้องบอพลอยแล้วตอนนี้นะครับ <laughs> ไปกับน้องไปกับน้องไหม ไปกับน้องนะครับ น้องบอพลอยนะครับนู่นนะครับ น้องก็ไปทำงานทุกๆเช้าเหมือนกันนะครับเนาะ เอายางรถไปสักเส้นไหมน้องบอพลอย
ยางนี่ไม่เอาหรอกเล็ก
<laughs> ยางนี้เล็กผมว่าจะเอายางใหญ่เลยนะครับเนาะ เอายางรถไถเลยนะว่าพ่อควานบอกว่ายางรถไถเลยนะครับเนาะนี่นะครับ <laughs> เดินตามน้องโบพลอยไปแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> ไปนู่นแล้วนะครับนู่นนะครับ เอาส่งน้องแค่นี้แหละลูกนะส่งน้องแค่นี้นะครับเนาะอ้าวกลับมาได้แล้ว จะไปไหนต่อนู่นอ้าว ตามไปแล้วตอนนี้นะครับ บอพลอยนะครับ จะไปทำงานนะครับ ไปแสดงนะครับเนาะ พอแล้วลักกี้ มาลักกี้ ไม่ ไปด้วยกันแล้ว <laughs> พ่อควานก็เรียกไปด้วยนะครับตรงนี้นะครับเนาะ เรียกไปด้วยเลยนะครับ เอา ตามน้องไปแล้วนะครับ ตอนน้ำตามน้องไปแล้วตอนนี้นะครับเนาะ ลักกี้ก็ชอบช้างเด็กอยู่แล้วนะครับ ชอบตัวน้อยๆนะครับ ช้างเล็กๆนี่ชอบมากๆเลยนะครับผม ไปแล้วนะครับ ไปส่งน้องบัวพลอยนะครับ ไปทำงานนะครับ ตอนนี้ <laughs> เดินตามไปแล้วตอนตามไปแล้วนะครับแค่นี้แหละลูกกลับนะแค่นี้แหละครับ กลับได้แล้วกลับได้แล้ว กลับได้แล้วกลับได้แล้ว มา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  ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับส่งน้องบัวพลอยนะครับ ไปถึงที่ทำงานเลยเนาะเดินตามน้องบัวพลอยเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมได้เจอน้องบัวพลอยนะครับ เดินมาทำงานนะครับลักกี้ก็เดินตามนะครับ ตอนนี้ลักกี้ก็จะเดินออกกำลังกายนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เสร็จแล้วนะครับ มาแล้วลูกมา ทำอะไรอีกเนาะจอดรอ ไม่อยากจะไปแล้วนะครับ จะตามน้องไปอีกนะครับ ไป เดินต่อเดินต่อ ไปส่งน้องเรียบร้อยก็เดินต่อนะครับ กลับมาที่เดิมนะครับ นี่นะครับ เป็นเส้นทางที่น้องเดินทุกวันอยู่แล้วนะครับทางนี้นะครับ ผมเนาะยางรถนี้ไม่ห่างไกลเลยนะครับ ดูนะครับ <laughs> สองล้อนะครับสองล้อไม่วางให้น้องเลยได้เล่นด้วยเลยนะครับ วันนี้ ก็มาเจอน้องบัวพลอยพอดีนะครับ นี่ก็จะรีบไปไหนเนาะทีนี้ เมื่อกี้ก็จะตามน้องถึงนู่นเลยนะครับ เพราะว่าน้องบัวพลอยไป ทำงานนะครับ ไปแสดงนะครับเนาะ ทุกเช้านะครับ ทุกเช้าพ่อกวนก็พาน้องออกวิ่งเล่นทุกๆเช้านะครับ จะได้ให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับเนาะ จะได้ไม่เครียดด้วยนะครับ แต่ละวันนะครับผม นี่จะรีบไปไหนเนาะ <laughs> รีบเหลือเกินนะครับลักกี้ อาจจะรีบไปไหนลูก รีบไปไหน ถึงนี้ตรงนี้นะครับ น้องก็จะรีบแบบนี้นะครับ เพราะว่า จะได้ไปกินกล้วยนะครับ จะได้ไปกินกล้วยนะครับ ผม วันนี้จะได้กินกล้วยหรือเปล่า <laughs> วิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้ว
จังว่า
วิ่งไปไหนเนาะ
จังว่า
เอาไปเจอหลวงตานะครับ ไปหาหลวงตาอีกแล้วนะครับ
การกระทำ
มาแล้วจ้าหลวงตาอยู่แล้วนะครับ
การเสียสละเหื่อแห้งกาย
หลวงตาขอบคุณค่ะ
ทำอะไรก็ตามเนี่ยเป็นไปเพื่อบุญ
หลวงตาขอบคุณค่ะหลวงตาก่อนสวัสดีค่ะสวย
กับการกระทำที่เป็นไปเพื่อบาปเพื่อ
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะหลวงตาก่อนเร็วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นักศีลบ่ดีก็ลองมือมาตองเจ้าเบิ่ง
สวัสดีค่ะหลวงตาก่อนลูกสวัสดีค่ะสวยสวัสดีค่ะสวยๆเร็ว โอ้
เจ้าสิว่าจังได
เอาเจอน้องตัวเล็ก
หมดลงไปเจ้าสิว่าจังได
ทิ้งยางรถแล้วตอนนี้นะครับผม
เพิ่นสติบ่ทันเข้มแข็งเพราะว่าเพิ่นบ่ว่าจะได้ก็
หมอ ชายเพิ่ม น้องชายเพิ่มนะ <laughs> เอายางรถไม่สนใจแล้วนะครับตอนนี้นะครับสนใจตัวน้อยแล้วตอนนี้นะครับ
จังว่าคำว่าเกิด มันจะเกิดเท่านั้น
ผม สนใจตัวเล็กแล้วตอนนี้นะครับน้องชายเพิ่มนะเอาแล้ว
เมื่อใดจะเกิดกัน ท่านให้เกิด ท่าน
ดู
เกิดภพเกิดชาติ
นู่น ยางรถไม่เอาแล้วครับตอนนี้นะครับเอาตัวน้อยแล้วนะครับผม
แป๊บเดียวเดียว เชื่อวัดโน้นนี่ก็โยม
เอาตัวเล็กแล้วนะครับตัวนี้นะครับ <laughs> ดูไม่สนใจแล้วนะครับยางรถ
วัดโน้น เกิดเท่าไหร่แสนโกฏเท่าไหร่
ไม่สนแล้วนะครับขอไปเล่นกับตัวเล็กแล้วตอนนี้นะครับผมน้องไปเล่นกับตัวเล็กแล้วนะครับเนาะ
จิตเกิดดับ เป็นแสนเป็นล้านครั้ง
นี่นะครับชายเพิ่มนะครับมาเจอช่องชายเพิ่มนะครับ
จิตนี่คือจะไปเกิดไปตาย
ตัวน้อยนะครับเดินเล่นออกกำลังกายเหมือนกันนะครับเนาะเดินเล่นนะครับออกกำลังกายนะครับวันนี้ครับผม
ร่างกายบ่ฮู้เรื่อง
ดูลักกี้ไม่สนใจยางรถแล้วลูก
มันยังไง
ยางรถไม่เอาแล้วนะครับอยากได้ตัวเล็กไปอยู่ด้วยนะ
เอาข้าวให้กินก็กิน
อยากมีน้องนะครับพ่อควานบอกว่าอยากมีน้องเลยนะครับ
เอา ให้กินก็กินเด้
เอา ไม่รู้ว่าน้องเดินมานะครับพ่อควานก็ไม่ได้ดูนะครับ
เอาไม้มาจิ้มเขามันก็จิ้ม
กล้วยเอาไหมกล้วยลูกกล้วยกล้วยกล้วยไม่สนใจกล้วยอีกแล้ว <laughs> อ้าวตัวเล็กที่ชอบอยู่แล้วนะครับลักกี้นะครับน้องตัวเล็กนะครับ
บ่เบิ่ง เอาปืนมายิงหัวเจ้าของมันก็ยิงเด้ ขึ้นเสาไฟโดดลงมันกระโดดได้สั่งมันตาย
เอาจากได้มีน้องแล้วนะครับ
ใจสั่งมันจังไดมันเฮ็ดจังซั่นเด้
มากินกล้วยแล้วลูกเร็วเก๊กี้มา มากล้วยนี่กล้วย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 
มันใหญ่มันโตขึ้นมาก็ย้อนมันได้กินข้าวกินน้ำ
กล้วยกล้วย เอา ดูนะครับ
สู่
ไม่สนใจกล้วยแล้วครับตอนนี้นะครับสนใจแต่น้องตัวเล็กนะครับน้องชายเพิ่มนะครับ
เอาข้าวเอาน้ำให้กินก็ย้อนมาเรื่อยๆ เกิด
เอา
มาเกิดมาเป็นหนุ่มเป็นสาวตามเหตุ
กล้วยก็ไม่กินนะครับดูนะครับ เคยมีลูกหนึ่งตัวครับผม
เฒ่า เป็นหนุ่มเป็นสาวจนที่สุดแล้วก็เริ่มเฒ่าเริ่มแก่เริ่มเหี่ยวเริ่ม
มั กตัวน้อยครับ <laughs> เบิ้งกล้วยก็ไม่ยอมกินนะครับที่นี่ครับผม
เสียไป หมดเวลา
เอาจะไปตามชายเพิ่มอีกแล้วนะครับจะทำยังไงวันนี้จะเอาไปได้ไหมเนาะลักกี้
เฮารู้จักแล้ว
<laughs> วันนี้ก็เดินเล่นนะครับเดินเล่นก็มาเจอน้องตัวเล็กนะครับน้องชายเพิ่มนะครับชายเพิ่มนะครับลักกี้นะครับ
ใจเป็นตัวสั่ง เป็นตัวได้รับทุกข์รับลาภเป็นตัวเกิดตัวตาย
ดูจะไม่สนใจยางรถแล้วตอนนี้นะครับเนาะ
มันจังคือท่อนไม้ท่อนฟืน
ดูน้องนะครับได้
คันโยมบ่เชื่อก็ลองไปเบิ่งข้างล่าง
กล้วยก็ไม่กินด้วยนะครับตอนนี้นะครับ พอแล้วลูกได้เห็นแล้วนะครับเนาะ
ยกข้าวว่างให้
<laughs>
ตายมันไปเบิ่งคนตายมันมีตาบ่ ไปดูหนังตาคนมันมีหนังตาบ่
จะไปทางไหนครับพ่อควานนี่ ไปบ้านน้องบัวนะครับจะเดินเล่นนะครับออกกำลังกายด้วยนะครับเนาะตัวเล็กก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับจะไปบ้านน้องบัวนะครับดูนะครับ
มีผู้ใดบ่เห็นบ่เห็น มันปราศจากวิญญาณมันคือท่อนไม้ท่อนฟืน
เอา โอ้ยกล้วยก็ไม่สนใจเลยลักกี้เห็นตัวเล็กมา
เบิ่งหูคนตายมีหูบ่บ่มี
เมื่อกี้ไม่ได้มองหลังนะครับพ่อควานก็ไม่ได้มองหลังนะครับเมื่อกี้ <laughs>
หูมีหูดังบ่
เห็นพ่อควานเขาขี่มานะครับ
มี
ลักกี้หันไปไหนนะครับหันหลังไปนะครับเจอเลยนะครับน้องตัวเล็กน้องชายเพิ่มเลยนะครับเนาะ
ผู้เขาผู้ตายมีหัวใจบ่ก็ว่ามันก็มีหัวใจ
โอ้ยลักกี้
ผู้แก่มีหัวใจหัวใจมีบ่
หนูไม่กินกล้วยลูกอยากมีน้องหรือเปล่า เอาไปแล้วรถมาแล้วนะครับพอแล้วลูกมาแล้วไปเอายางรถนะครับให้น้องเขาไปแล้วมามามา
นั่นคือมันปราศจากวิญญาณ จิตใจมันโมเมีย
มา
มันออกไป
มานี่มานี่มานี่ มามา มา
มันจะไปเกิดไปหยังกันย้อนมันหากับบิณฑบาตไปเป็นบุญมีหลายสาอะไรจังซี่ก็ได้
มามา เบนมา แล้ว ถู น้องชายเพิ่มไปแล้วนะครับให้น้องไปก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเอาออกยากนะครับผมเนาะ
เบิ่งจังซี่ก็ได้ สวรรค์หลังตายโยมก็บ่ต้องไปถามหา
เพราะว่าน้องก็ต้องลักกี้ต้องเดินตามแน่นอนครับยางรถยังไม่ห่วงเลยนะครับผม
มันตายเสร็จอยู่แล้ว
ขนาดยางรถรักแท้ๆนะครับแต่รักเด็กน้อยมากกว่ายางรถหรือเปล่าลักกี้
เป็นของตายเป็นสมบัติของเฮา แต่ขนาดโยมเป็นพระ
<laughs> ตอนนี้ให้น้องไปก่อนเนาะให้น้องไปก่อนนะครับนู่นนะครับ
ฟังเทศน์ไปนำหงุดหงิดไปนำหนหวยไปนำ
นู่น ถ้าไปเดินตามไปก็น่าจะวิ่งตามไปเลยนะครับ
อบายภูมิก็เป็นที่หวัง
ไปแล้วมา เป็นยังไงนะครับน้องเดินถึงไหนแล้ว
เฮาฟังเทศน์งานศพครูบา อาจารย์คนไหนจะเป็นผมฟังผม
โอ้ ยางรถก็จะเอาไปด้วยนะครับ
จิตเตอสันติ
ตัวเล็กก็จะห่วงเหมือนกันนะครับ นู่นนะครับ วิ่งไปแล้วตอนนี้นะครับเนาะ
เศร้าหมอง
นู่นไปแล้วนะครับ ตัวเล็กไปไหนแล้วนะครับ เดินก่อนพ่อควานนะครับ น้องชายเพิ่มเนาะ ชายเพิ่มไปนู่นแล้วลักกี้ เดินตาม เดินตาม อ๋อนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นนู่นหนูไม่ต้องไปกับเขานะครับทางไกลนะครับ น้องก็ไปที่บ้านเนาะเดินออกกำลังกายนะครับ ทุกๆเช้านะเหมือนกันกับลักกี้นะครับ ผมเนาะ ก็ได้เดินแบบนี้ก็ดีนะครับ ร่างกายก็จะได้สมบูรณ์แข็งแรงด้วยนะครับ แต่ละเชือกนะครับ ผมเนาะ ลักกี้ เห็นตัวเล็กไม่ได้เลยนะครับ ทิ้งยางรถเลยเนาะ ของรักของหนูนะลูก เมื่อกี้นะครับ หลวงตาให้กล้วยยังไม่เอานะครับ เฮ้ย รักเด็กนะครับรักเด็กจะวิ่งตามแล้วตอนนี้ ไม่ทันแล้วให้ไปไกลแล้วนะครับเนาะ เมื่อกี้เขาเจอน้องบอพลอย ตอนนี้ก็มาเจอชายเพิ่มอีกนะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็เดินตามนะครับ น้องบอพลอยไปทำงานด้วยนะครับเนาะ ตอนนี้นะครับชายเพิ่มก็ ไปบ้านนะครับ เดินออกกำลังกายนะครับ กลับบ้านนะครับไปบ้านน้องบัวเนาะ ลักกี้ไปเจอพอดีนะครับเพราะก่อนยังไม่เห็นเลยนะครับ เมื่อกี้ เพิ่งเดินมาข้างหลังนะครับ ไม่รู้ลักกี้หันไปทางไหนนะครับ หันหลังให้นะครับ ไปแล้วลักกี้นะครับ วิ่งวิ่งไปไหน ไม่ทันหรอกลูกเขาไปไกลแล้ว สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของน้องในวันนี้ครับผม ขอบคุณครับ